ดูแลแผลเป็นจากอุบัติเหตุที่มีสีจางลงด้วย fractional laser และแสงอาทิตย์เทียมกระตุ้นการสร้างเม็ดสีครับ สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคในการดูแลรักษาแผลจากอุบัติเหตุนะครับที่จะมีสี จางลงหรือว่า hypopigmented traumatic scar บางครั้งเนี่ยการเกิดแผลเป็นเนี่ยนะครับบางทีสีจะเข้มขึ้น บางคนเนี่ยสีจะจางลงแล้วมีความไม่เรียบนะครับ หมอจะใช้เทคนิค fractional laser fractional laser นอกจากจะช่วยปรับ พื้นผิวให้เรียบขึ้นแล้วเนี่ยยังเป็นการกระตุ้นให้เม็ดสีเนี่ยนะครับทำงานได้มากขึ้นด้วย แล้วก็จะทำให้สีจางลงเนี่ยกลับมาแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วย นอกจากนี้เนี่ยหมอยังใช้เทคนิคคือแสงอาทิตย์เทียม หรือว่า UVB phototherapy เนี่ยนะครับ ซึ่ง UVB phototherapy เฉพาะที่เนี่ยนะครับจะปลอดภัยนะครับผมในใช้บริเวณแผลนะครับ จะกระตุ้นการสร้างเม็ดสีได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยหมอก็จะมีตัวยาเฉพาะที่จะช่วยรักษาแผลเป็นที่มีสีจางลง ปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุย